การช่วยเหลือผู้
Doctor working for a French TV reality show has committed suicide, leaving a note saying that he'd been unfairly criticized over the death of a contestant.
ร่วมรายการอย่าง แข็งขันของดร. เทียรี่คอส ตาแพทย์ประจำ รายการคือจุดขายของรายการ กอลันตาเรียลิตี้โชว์ชื่อดัง ซึ่งออก อากาศยาวนานที่สุดของฝรั่งเศส
38-year-old Thierry Costa killed himself in Cambodia, where the French version of the show Survivor was being recorded.
แต่เหตุเสียชีวิตของเชราบาแบง ผู้ร่วมรายการวัย 25 ปีซึ่งเป็นตะคริวระหว่างร่วม
It was halted last week after contestant
กิจกรรม และเสีย
Gérard Babin suffered a heart attack and died.
ชีวิตด้วยอาการหัวใจวายในเวลาต่อมาทำให้รายการที่จัดต่อเนื่องมาถึงฤดูกาลที่ 13 ต้องยกเลิกกระทันหันและผู้ถูกวิจารณ์ว่าเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้ ก็คือดร.เท
Anonyme cité dans la presse met en cause la production et aussi le médecin de l'émission, Thierry Costa.
ลลี่คอสตา เป็นข้อกล่าวหาที่แพทย์ หนุ่มวัย 38 ปี ยากจะรับได้
Des rumeurs que ce spécialiste des évacuations sanitaires par hélicoptère n'a pas supportées.
จึงตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง ที่โรงแรมที่พักระหว่างถ่ายทำรายการในกัมพูชา
Je suis certain d'avoir traité Gérald de manière respectable,
ก่อนเสียชีวิตเขาได้
comme un patient et non comme un candidat.
เขียนข้อความลาตายด้วย กระดาษโน้ต
Et il ajoute un peu plus loin.
ของโรงแรมว่าชื่อเสียงในวิชาชีพต้องถูก
Devoir reconstruire cette réputation détruite me serait insupportable.
ทำลายอย่างอยุติธรรมเกินกว่าจะทน รับได้
C'est donc mon seul choix possible.
และไม่เหลือทางออก ใดๆสำหรับเขา
Un choix qu'il n'aurait pas dû avoir à faire.
ไม่ใช่ครั้งแรกที่รายการ Style Survival ที่ให้ผู้ร่วมรายการทำกิจกรรมอันหนักหน่วงเพื่ออยู่รอดในฐานะผู้ชนะให้ถึงสัปดาห์สุดท้ายโดยเวอร์ชั่นของประเทศบัลแกเรียซึ่งไปถ่ายทำในประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี 2009 เคยทำให้ผู้ร่วมรายการเสียชีวิตจากการหัวใจวายมาแล้วเช่นกัน
Buck Wild, which follows the lives of 9 young adults in West Virginia.
การเสีย ชีวิตในรายการ เรียลิตี้โชว์มักเป็นข่าวดังในสัปดาห์ ที่ผ่านมาจาก
Deputies found the 21-year-old's body just hours ago.
การพบศพเชนแกนดี้ผู้ร่วม
Showbiz Tonight's Michelle Turner joins us now.
รายการบักวายเรียลิตี้โชว์เกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นในย่านชนบทที่เสียชีวิตพร้อมกับชายอีก2คนในรถ SUV โดยผลชันสูตรพบว่าทั้ง3เสียชีวิตเนื่องจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์กระจายเข้าไปในห้องคนขับ
And those involved in this tragic incident.
หลัง รถยนต์ประสบอุบัติเหตุติดลมโคลน
We are waiting for more information at this time.
จนท่วมมิดท่อไอเสีย
Our main concern.
บ่อยครั้งที่เรียลิตี้โชว์เล่นกับความสมจริงของชีวิตจนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมของผู้ร่วมรายการเช่นใน Swamp People ที่ติดตามการล่าจระเข้ของชาวเคจุนในลุ่มแม่น้ำลุยเซียนาเมื่อมิเชลกิสหัวใจวายหลังจากชักกระตุกอย่างรุนแรงระหว่างสร้างเรือนแพในฤดูกาลที่ 6 การเสียชีวิตของกัปตันฟิลแฮร์ริสใน Deadliest Catch ปี 2010 จากเส้นเลือดอุดตันในสมองระหว่างออกเรือหาปลา
The horrific suicide of Russell Armstrong.
จนถึงการฆ่าตัวตายของรัสเซลอาร์มสตรองอดีตสามีของเทเลอร์อาร์มสตรองผู้ร่วม รายการ Real Housewives of Beverly Hills เมื่อปี
Last season, millions watched the couple's marriage unravel.
One would think that it's kind of a very selfish act.
2011 หลังถูกเปิดโปง ถึงความล้มเหลวทาง ธุรกิจและ
Armstrong did not leave a note, but members of the show speculated finding.
ประวัติการทำร้าย ร่างกายต่ออดีต ภรรยา